ป้าดค่ำยิ่งสวยงามนะคะ ตอนค่ำๆยิ่งสวยงามเนาะใช่ตอนค่ำๆยิ่งสวยนะคะ เพราะว่ามีแสงไฟเยอะมากเลยนะคะเนาะ ไฟนะคะจะแสงสีนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เราก็เนาะไม่เคยมาเดินนะคะที่นี่นะคะ โต้ลมหนาวกันนะคะ ตอนนี้เนาะมันก็เนาะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ต้อง ชมถนนคนเดินนะคะ โอ้ยริมโขงนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะคะนี่จะเป็นแห่งที่สองเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวยจริงๆเลยเนาะ เคยมาบ่ค่ะแม่ถิ่น ริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสวยสวย หนาวมากเลยนะคะฝั่งทางโน้นมีไฟนะคะแสงสีสวยงาม บ้านเคลื่อนที่ของครูใหญ่ยาวนะคะก็นี่นะคะไม่ใช่อะไรนะคะเป็นบ้านเคลื่อนที่ของครูใหญ่ยาวนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวยจริงๆเลยเนาะสวยค่ะโต้ลมหนาวกันนะคะมองไปฝั่งทางโน้นนะคะมันจะมีสีแสงนะคะแสงไฟนะคะเป็นที่กินข้าวกินปลาได้โอ้ยสวยงามมากเลยนะคะเนาะเราก็ไม่เคยมานะคะแม่บุญถิ่นไม่เคยมานะคะขอบคุณมากๆค่ะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็ไฟออกแล้วนะคะสวยงามมากเลยนะคะนี่ค่ะ มีไฟนะคะติดทุกดวงไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ สว่างสวายแล้วนะคะมองเห็นนี่นะคะเป็นน้ำนะคะข้างล่างนี่จะเป็นน้ำนะคะแม่น้ำโขงเนาะ เราก็เคยนะคะข้ามไปฝั่งโน้นแล้วนะคะแต่ไม่ได้ข้ามที่นี่นะคะที่นี่มันก็ใกล้อยู่นะคะแต่ไม่เคยมาข้ามนะคะค่ะสวยงามมากแล้วนะคะบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ไม่เคยมาก็ได้มานะคะเนาะไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะคะถ้าอยู่ที่บ้านนะคะไม่เคยมาเที่ยวที่นี่นะคะขนาดอยู่ใกล้ๆเนาะขนาดอยู่ใกล้ๆนะคะแม่ถิ่นไม่เคยมาเที่ยวเลยนะคะมองที่นี่นะคะถนนคนเดินนะคะสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะที่นี่นะคะไม่เคยมาเลยนะคะ ไม่เคยนะคะตั้งแต่มา รอบก่อนก็ไม่ได้มานะคะที่นี่นะคะมารอบนี้ก็นะคะ ได้มาอยู่ที่นี่กันนะคะเห็นบรรยากาศนะคะแต่มันหน้าหนาวแล้วเนาะมันมีลมนะคะลมพัดแรงมากเลยนะคะ มันหนาวหนาวเนาะ หนาวมากเลยนะคะเราก็นะคะ ยิ่งนะคะกลัวไม่สบายด้วยเนาะเพราะว่ามันหนาวหนาวนะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะยามเย็น ฝั่งโน้นก็คงจะมีเรือนะคะมีเรือท่องเที่ยวเนาะ นี่นะคะถ้าอยากไปนี่ก็มีนะคะเรือนะคะแต่คงไม่ไปแล้วค่ะหนาวแบบนี้เนาะคงจะไม่ไปแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ เราก็มาได้เห็นนะคะแปลกหูแปลกตานะคะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ เป็นประตูนะคะ ทางเข้าทางออกนะคะ คงจะ สบาย ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปเราไปอยู่ที่อื่นต่อนะคะ ตอนนี้มันก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบ้านที่พักของครูใหญ่ยาวนะคะ ไม่เคยเห็นแล้วเนาะไม่เคยเห็นนะคะนี่ ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ เป็นทางขึ้นแล้วก็เป็นมุ้งลวดนะคะ เป็นทางเข้าเนาะ กัน แมลงกันอะไรได้เนาะยุงก็เข้าไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เป็นรถนะคะ เป็นรถนะคะ ข้างบนจะเป็นที่หลับที่นอนเนาะ เป็นอย่างนี้ก็มีด้วยเนาะไม่เคยเห็น ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ มากดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นนะคะ เพราะว่าที่นี่เนาะ มาเดินชมนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะ ตลาดต้อง <laughs> ชมถนนคนเดินนะคะ ริมโขงนะคะสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้เนาะเป็นแห่งที่สองนะคะ ที่นี่เป็นแห่งที่สองนะ มองไปฝั่งโน้นนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะหนาวหนาวแล้วนะคะ หนาวมากแล้วเนาะ เราก็ต้องไป ฝั่งโน้นกันแล้วนะคะ เพราะว่ามัน รู้สึกหิวแล้วนะคะ รู้สึกหิวแล้วนะคะ เพราะว่ามาถึงที่นี่กันนะคะมีกับข้าวอาหารหลายอย่างนะคะ อยู่ที่นี่เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับนะคะ FC นะคะมาชมได้เลยนะคะ พามาชมแล้วนะคะ ตลาดคนเดินนี่นะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะเราก็มาเดินดูกันแล้วเนาะ เดินดูรอบๆแล้วแสงไฟก็มีนะคะส่องสว่างเนาะขอบคุณเช่นกันค่ะ ยิ่งนะคะเจริญหูเจริญตานะคะ ไม่เคยมาเห็นก็ได้เห็นแล้วนะคะ มานั่งอยู่ที่นี่กันนะคะลบ อะไรเนาะมันหนาวแล้วเนาะบรรยากาศนะคะ ค่อนข้างจะลมแรงนะคะ มันก็หนาวหนาวเนาะเราก็เนาะ ไม่รู้ว่าเนาะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้ แสงไฟส่องสว่างไปทั่วแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะสว่างไสวนะคะ ไปทั่วๆแล้วนะคะ มองไปลงไปทางนี้ก็มีนะคะ ที่สะพานก็มีไฟนะคะ ไปถึงโน้นนะคะ สวยงามนะคะ ไม่เคยมาก็ได้มานะคะ ไม่เคยเที่ยวที่ไหนนะคะไม่เคยเที่ยวที่ไหนก็ได้มาเที่ยวแล้วเนาะ ลมเย็นสบายเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะเหมือนกับโอ้ยหนาวแล้วหนาวแล้วนะคะ เราก็มาที่นี่กันนะคะ ตั้งแต่หัวค่ำนะคะ จนตอนนี้นะคะ แต่แสงไฟแล้วนะคะ ไปตรงนู้นนะคะ ไปตรงนู้นก็จะมีเสียงหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เราก็ต้องหลบอยู่ที่นี่กันนะคะ เพราะว่า เราไม่เคยนะคะว่า ไปทางไหนนะคะ มีแต่เสียงเนาะ เราก็ต้องมาอยู่ที่นี่กันนะคะ นี่นะคะ ลมพัดน้ำทะเลนะคะ เป็นนะคะ แต่มันก็กว้างขวางเนาะมันก็ไม่เป็นที่น่ากลัวเนาะ เพราะว่ามีผู้คนมาเดินนะคะ ถนนที่นี่เยอะมากเลยนะคะ โอ้นี่นะคะ สะพานนะคะ มิตรภาพไทยลาวนะคะ ฝั่งไปตรงนะคะ ฝั่งพี่น้องฝั่งซ้ายของเราเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ อย่าลืมเด้อ FC นะคะพามาเที่ยวตลาด นะคะ ริมโขงกันเนาะถนนคนเดินนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทางนี้เนาะเราก็ไม่เคยมาก็ได้มา ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะคะ แต่บรรยากาศนะคะ มันหนาวเนาะเพราะว่า ตอนนี้มันหน้าหนาวแล้วนะคะแม่ถิ่นก็เลยโอ้ยหนาวไม่ได้นะคะ ต้องใส่นะคะ มีนะคะ ใส่เสื้อแขนยาวแต่ตอนนี้เนาะ นู่นนะคะพี่แดงไปนู้นแล้วนะคะเราก็นี่นะคะ เดินไปดูนะคะ เห็นแต่รถเห็นแต่ถนนนี่แหละเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝั่งไปดูตรงโน้นนะคะ ฝั่งลาวนะคะ พี่น้องของเราก็ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะมองไปก็เห็นนะคะ แต่ไม่เคยไปนะคะแม่ถิ่นไม่เคยไปนะคะ ขนาดอยู่ที่นี่เราใกล้ๆก็ยังไม่ไปนะคะนี่ ค่ะ บรรยากาศยามแลงแล้วเนาะเพราะว่า ถ้าไม่เปิดไฟมันมืดแล้วนะคะ มืดแล้วตอนนี้มีแต่กับข้าวกับปลานะคะ อาหารเยอะแยะมากเลยนะคะ พาไปดูแล้วเนาะมีทั้งปลาเผามีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ได้กินกันเนาะ ค่ะไม่รู้ว่าสาวปานกับป้าแดงนะคะจะพากันกินอะไรเนาะเราก็ต้องรอดูเขาก่อนนะคะ ตอนนี้โอ้โหลมเย็นนะคะ บรรยากาศโต้รุ่งเนาะกับ ภาพเย็นๆนะคะสะอาดหูสะอาดตานะคะ มองไปทางไหนเนาะก็มีแต่แสงสีนะคะ ตอนนี้เนาะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ